ถ้าพระอินทร์จะตอบว่าให้นอน ก็คงจะเสียเปรียบพญาช้างเขาคลึง ถ้าพระองค์จะตอบว่าไม่ให้นอน ก็คงเป็นการเสียสัตย์ เพราะด้วยเหตุนี้ พระอินทร์จึงนิ่งเฉย ไม่ทรงตอบว่ากระไร จึงเรียกนางเทพธิดามาฟ้อนรำให้พญาช้างเขาคลึงดู พญาช้างเขาคลึงดูความสวยงามอ่อนช้อยของเทพธิดา จึงเพลิดเพลินและเคลิ้มหลับไปในที่สุด และลืมวันที่นัดหมายกับพระยานกอินทรีไว้ แล้วนกอินทรีไม่เห็นพระยาช้างเขาคลึงลงมา ก็กินพระยาช้างสาร แล้วคาบเอาเท้าของพระยาช้างสารไปทิ้งไว้ในดงเมืองศรีภูมิ ชื่อว่าดงท้าวสาร ปัจจุบันคือที่ตั้งของอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด คาบเอาหัวของพระยาช้างสารไปทิ้งไว้ที่บ้านหัวช้าง และต่อมาได้ตั้ง